ผมอยากจะให้มีการลักษณะซอฟต์พาวเวอร์นี้ที่อยากจะทำก็คือ ในในเมืองเบตงนี้ผมเห็นว่ามีความชัดเจนที่สุดก็คือนี่แหละเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมนะครับ
那边坐一下，旁边那边坐一下。
Okay. Thank you.
杨刀，杨刀是演的吗？
<laughs>
ไปยังไงต่อวะ หันหลังเหรอ
อันดับแรกเราก็อยากจะให้แบบว่า มีการขยายสนามรันเวย์สนามบินให้แบบเครื่องบินไอพ่นลงได้นะครับ ตรงนั้นเป็นจุดจุดสำคัญเลย เพราะว่าถ้าสมมติไอพ่นลงได้แล้วก็จุผู้โดยสารได้มากกว่า ค่าค่าโดยสารก็จะถูกลง เพราะเหมือนแต่ก่อนที่เคยบิน เคยบินนี่มี เครื่องบินใบพัดนี่มันก็นั่งได้ประมาณสักแปดสิบที่แปดสิบที่นี่เห็นบอกว่าแปดสิบที่เทียบกับไอพ่นแล้วซึ่งนั่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบที่ตรงนั้นนะค่าใช้จ่ายในการบินแต่ละเที่ยวนี้มันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผู้โดยสารจำนวนคนมากตัวหารตัวหารก็มากก็ค่าโดยสารก็จะถูกลงเพราะฉะนั้นถ้านายกเดินทางมาอำเภอเบตงนี้ถ้าจะมีโอกาสได้เสนออยากจะเสนอตรงสนามบินตรงนี้ก่อนนะครับขยายรันเวย์สนามบินเพื่อให้สนามบินเอ้เพื่อให้เครื่องบินไอพ่นลงมาได้เราจะได้ขยายนักท่องเที่ยวเที่ยวเบตงให้มากขึ้นครับ ผมอยากจะให้มีการลักษณะซอฟต์พาวเวอร์นี้ที่อยากจะทำก็คือ ในในเมืองเบตงนี้ผมเห็นว่ามีความชัดเจนที่สุดก็คือนี่แหละเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมนะครับการที่เราจะพยายามสร้างไอ้ตรงพหุวัฒนธรรมตรงนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาตรงนี้เพราะในนี้เด่นชัดมากก็คือหนึ่งก็คือทางด้านวัฒนธรรมจีนเอ่ยไทยเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นจัดงานสงกรานต์งานอะไรพวกนี้นะแล้วก็จัดงานแห่เจ้าเอ่ยวันตรุษจีนวันนี้แต่ผมก็ยังคิดอยู่อย่างหนึ่งต่อไปถ้าเราจะดึงนักท่องเที่ยวมา เรายังอยากจะให้ว่าเออดูซิว่าทางด้าน ศาสนาอิสลามเราจะจัดงานเป็นลักษณะว่า เออเป็นลักษณะคล้ายๆงานวันตรุษจีนอย่างเงี้ยจัดสักสามวันมีการแข่งร้องเพลงมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการจัดโชว์วัฒนธรรมมุสลิมเหมือนกับการจัดงาน ลักษณะว่าเหมือนกับวันลอยกระทงหรือว่าวันสงกรานต์วันตรุษจีนวันนี้ซึ่งมีแข่งอย่างนี้อยู่แต่ทางด้านมุสลิมตรงนี้เรายังไม่ยังไม่มีการจัดงานอย่างเป็นระบบที่เป็นศูนย์กลางในเมืองโดยตรงนะครับถ้าเราจัดอย่างนี้ได้ต่อไปเราก็สามารถดึงนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางเอ่ยอะไรพวกนี้เข้ามาในอำเภอเบตงเพราะว่าตะวันออกกลางพวกนี้เขาเขานิยมโดยเฉพาะที่นี่ก็จะ เราเรียกว่าศาสนาเดียวกันศาสนาอิสลามตรงนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็จะสามารถดึงพวกนี้เข้ามา อย่างจีนนี่ก็เหมือนกันตอนนี้ฟรีวีซ่าแล้วเราก็จะพยายามดึงนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวอำเภอเบตงเพราะแน่นอนอำเภอเบตงเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมอยู่แล้วตรงนี้จีนก็เห็นชัดอยู่ นะครับก็จะจะพยายาม ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้มากที่สุดแล้วเงินสดก็จะเข้ามาในเมืองมากขึ้นตลอดนะครับครับผม
Apa?